สวัสดีครับทุกคนเจอกันกับผมหนุ่มบ้านโนนอีกแล้วครับผม นี่ครับหมายใหม่ครับทุกคนหมายปักปลาช่อน โคตรจะรกเลยครับเนี่ย ประมาณสัก10หลังได้อยู่นะทุกคน10กว่าหลังนี่แหละ แล้วก็ทุกคนดู อันนี้คนละฟากฝั่งหนึ่งนะเราดูอีกฟากฝั่งหนึ่งดูความรกครับ นู่นนะ เป็นป่าหญ้าขนผมแหวกไปเมื่อวานนี้ ได้ฝั่งนี้ได้4หลังครับ ที่เหลือก็อยู่ฟากฝั่งนู้นหมดเลย นี่ ฟากฝั่งนี้ครับ ตอนนี้ก็ 5:30ครับทุกคน เหยื่อของเราก็จะเป็นเหยื่อเขียดครับ นี่ครับ เหมือนเดิมครับ ไป ปักกันเลย เดี๋ยวจะค่ำจะมืดก่อนครับผม โอ้โหแหวกเมื่อวานนี้ โคตรจะเหนื่อยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูดีๆตรงที่ผมแหวกใหม่เมื่อวานเนี่ย นี่ทุกคนดู รอยผมแหวกไปอะนู่น ตรงนี้หลังแรกครับ ดู ไปครับ ปักกันเลยดีกว่า ปักเราจะยามสัก2รอบครับทุกคน แล้วก็จะกู้เบ็ดเลย ปล่อยทิ้งไว้บ่ได้ครับ ตัวเงินตัวทองเยอะ เขตแถวนี้ ผมก็ไม่รู้นะมายังไงทุกคนเมื่อก่อนไม่มี เกือบหลุดครับเขียดเกือบหลุด เหมือนเดิมครับผม ไปครับ ตรงนี้อีกหนึ่งหลังครับเพื่อนๆ พอจะได้ตัวใหญ่ๆครับทุกคน ผมว่าตัวใหญ่มันต้องมีแหละ ทุกคนดูครับเขียดตัวเบลเลอร์ครับเนี่ย เขียดไซส์ตัวสวยๆเลย สองหลังผ่าน ทุกคน โอ้เพิ่งปักได้สองหลังครับ ผมว่าเสียงปลาช่อนกินเบ็ดผม หลังแรกครับทุกคน ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ย อุ้ย จริงๆเลยครับ โอ้หลุดไปแล้วทุกคน นี่ครับเหลือแต่เหยื่อห้อยตรงแตงตรงแตงอยู่โอ้อะไรเนี่ย โอ้โหยังไม่ทันไปไหนเลยครับทุกคน กินแล้วอะ โอ้กินเร็วมาก เพิ่งจะใส่ได้สองหลังครับเพื่อนๆ ไปครับไปหลังที่สามมันเลยดีกว่า โอ้กินไวกินไว โอ้ดูหมายที่ผมแหวกเข้ามาเฮ้อะ ทุกคน โคตรจะทรมาน <laughs> นี่ครับ สามหลังผ่านแล้วครับ ไปครับผมหลังที่สี่กัน นี่ครับหลังที่สี่ไว้ตรงนี้ เดี๋ยวให้ วันไหนเลิกงาน ไม่ค่ำแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาแหวกเพิ่มครับเนี่ย แหวกให้ได้สัก10หลังครับเขตแถวนี้ ใส่หลังนี้เสร็จเดี๋ยว ข้ามฟากไปอีก เดี๋ยวข้ามฟากไปอีกตรงนึงครับผม ไปครับผม ข้ามไปใส่อีกฟากฝั่งนึงครับ ฝั่งนี้แหวกไว้แค่4หลัง ข้ามมาแล้วครับทุกคน รอยผมแหวกเข้ามาครับ นี่ครับทุกคน เดี๋ยวผมขอใส่ให้มันแล้วก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาลุ้นมายามด้วยกันอันนี้ก็ ค่ำมืดแล้วครับทุกคน เดี๋ยวค่อยมายามด้วยกันครับผมไปครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อน เรียบร้อยครับผม ฝนตกพอดีครับโอ้ใส่เสร็จฝนตกเลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นมายามด้วยกัน <laughs> เกือบหมดแล้วครับผม ฝนตก ไปครับพี่น้องครับ ฝนยังตกอยู่ครับเนี่ยไปปล่อย ไปเข้าไปดูด้วยกันครับผม โอ้ยอย่าฟ้าวตกแรงเด้อฝน ไตได้ยาม พอสองเที่ยวบ่ล่ะ ผมว่า หลังนี้ยังอยู่ครับ โอ้ฝนตกดีจังเลย โอ้ยหลังนี้ติดครับทุกคน หลังนี้ติดโอ้ตัวน้อยครับ ปลาช่อนรุ่นๆ โอเคครับผม อ้วนดีจังครับทุกคน อ้วนอ้วน ทำเวลาหน่อยครับฝนลงเม็ด อ้วนดีจังเลย โอเคหนึ่งแต้มครับผม เมื่อกี้ลอยหัวอยู่สองตัวครับทุกคน เปลี่ยนเหยื่อ มันหมานมันหมาน สงสัยมาแย่งกันกินเขียดครับ ฝากไว้ก่อนครับผม ไปครับผม ลุยกันต่อ ได้มาแล้วหนึ่งแต้ม หลังนี้ว่าไง อู้หลังนี้ยังอยู่ครับ หลังนี้ยังอยู่ ปลาช่อนอยู่ใกล้ครับตัวเบลอเลย แต่ยังไม่กินเหยื่อครับทุกคน โอ้หลังนี้ก็ยังอยู่ ไปครับผม ข้ามมาอีกฟากฝั่งหนึ่งครับเพื่อนๆ ข้างในนี้ ยังอยู่ครับผม ดูสิหลังนี้ว่าไง โอ้ยหลังนี้ทุกคน โอ้โห มันกินยังไงเนี่ยทุกคน หลุดเนี่ย โอ้โห หลุดต่อหน้าต่อตาเลยครับ โอ้ หลุดต่อหน้าต่อตาผมเลย หลังนี้ จับจิ้งหรีดได้ตัวหนึ่งครับผมเดี๋ยวเอาใส่จิ้งหรีดก่อนหลังนี้ เผื่อจะเป็นปลาช่อนตัวเล็กครับ กินหลุด โอเค ไม่น่าพลาดนะ ตรงไหนอีกเนี่ย แม้เมื่อกี้ก็2แต้มนะครับ ไม่หลุดอะ ไปข้างในนี้ครับผม ดูหลังนี้สิ อ้าวติดครับหลังนี้ส่องเห็นหัวปลาเลย โอ้โหนกเขา แป๊บนึงครับผมนู่นน่ะปลาอยู่ข้างล่าง เสียงกบกระโดด โอ้ ใส่กำลังกินครับเพื่อนๆ สองแต้ม โอ้ บิดซะเป็นเกลียวไปหมดเลยครับนี่ ใส่เหยื่อก่อน ถ้าเป็นพวกเหยื่อจิ้งหรีดนะครับทุกคนจิ้งหรีดแมงกะชอนอ่ะ โหคำไหนคำนั้นเลยครับ เขียดมันตัวใหญ่ทุกคน ใส่ไว้เหมือนเดิม ไปครับผม ยามกันต่อ ไปดูครับอยู่ข้างในอีกหนึ่งหลัง เอ้าทุกคนหลังนี้ก็เอาครับนี่ติด โอ้ สุดยอดสุดยอด โอ้โห มีแต่ปลาไซส์เดียวกันเลยครับเพื่อนๆ สามแต้มครับผม สวยๆ ไปครับผม ลุยลุยลุย หลังนี้ล่ะ โอ้หลังนี้ยังอยู่ดีครับเขียดเรานู่นน่ะ ตัวใหญ่ครับขาวจั๊วะ อีกกี่หลังอีกสองหลังเหรอแถวนี้ เขียดผมทำไมนิ่งๆ เดี๋ยวผมลงไปดูก่อน ยังอยู่ดีครับผม หลังนี้น่าจะเป็นหลังสุดท้ายของตรงนี้ครับ ลุ้นลุ้นลุ้น โอ้โห ไม่มาครับเนี่ย โอเคครับผม เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันอีกหนึ่งรอบเพื่อนๆ ไปครับผม ไปยามปลากันรอบที่สองครับ รอบนี้ก็น่าจะเก็บแล้วครับ เก็บเบ็ด เพราะว่าฝนมันตกครับทุกคน มาก็มายากครับผม แต่ต้องดูสถานการณ์ก่อนครับ ถ้าเกิดฝนมาตกก็น่าจะมายามอีกรอบนึง รอบที่สามอะครับผม ไปครับ ไปดูกันก่อนหลังนี้ อ้าว เรียบร้อยสิครับ โอ้เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ทุกคนดู โอเคครับผม มีแต่ไซส์นี้ครับเพื่อนๆ โอ้งามๆเลย ไซส์สวยๆครับผม บรรยากาศดีถ้าฝนไม่ตกนะทุกคน ก็น่าจะได้ยามกันอีกหนึ่งรอบ มีแต่ปลาไซส์เดียวกันทั้งนั้นเลยครับ อ้วนตุ๊บอ้วนตุ๊บครับ เก็บ เอาครับ เอาก็เอา มาลุ้นกันอีกหนึ่งรอบครับ เผื่อจะได้เพิ่ม เขียด เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลอง ใช้ลูกปลาครับทุกคน เป็นลูกปลานิล เดี๋ยวเป็นลองลูกปลานิลดู ลูกปลานิลก็ไม่ค่อยพลาดครับ เหมือนกับพวกจิ้งหรีดครับ ทุกคน รุ่นแบบพอดีคำอย่างนี้ ไปหลังต่อไปกันครับ โอ้โห ทุกคน ดูดิ โอ้โหมันกัดหลุดครับเนี่ย เขียดผมลอยอยู่บนฟ้านี่ โอ้โห โอ้โหมันกัดยังไงของมัน หลุดครับหลุด ดูหลังต่อไปกัน หลังนี้ไม่มาครับ หลังนี้ก็ไม่มา ไปครับข้ามฟากไปยามอีก นกอะไรนกอะไร หลังนี้ปลาไม่มาเลยครับผม ไปครับ โอ้ หลุดครับเพื่อนๆหลังนี้ โอ้โห ดูครับ ดูเบ็ดผม หลุด เสียดายเสียดายครับผม ไปครับผมโอ้เสียดายครับหลุด โอเคครับทุกคน ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวครับ ยามจนถึงหลังสุดท้ายแล้วครับ ติดหลุดติดหลุดครับกินหลุด ไม่ได้แต้มเพิ่มเลย ได้แค่ตอนที่แรกที่ผมมายามครับเพื่อนๆ โอเคครับเดี๋ยวมายามกันอีกหนึ่งรอบแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเก็บเบ็ดเลยทุกคน ตอนนี้ก็4แต้มครับโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาลุ้นมายามด้วยกันอีกหนึ่งรอบ ไปครับผม ไปครับผม สวัสดีครับผมตอนดึกๆตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้วเพื่อนๆ ไปครับผม ไปลุ้นปลาด้วยกัน อุ้ยเรียบหลังนี้เรียบร้อยครับเพื่อนๆนี่โอ้โหขาวจั๊วขาวจั๊ว อุ้ยเพิ่มแต้มครับเพิ่มแต้ม อู้ไซส์สวยไซส์สวย มีแต่ไซส์เดียวกันทั้งนั้นครับ ปลาช่อน มีแต่ไซส์นี้ทั้งนั้นเลย โอ้รุ่นนี้อ้วนมากครับเพื่อนๆ อ้วนจริงอ้วนจริง เดี๋ยวพรุ่งนี้ น่าจะเป็นเหยื่อปลานะทุกคนผมว่าจะเอาลองเอาลูกปลามาลอง พวกลูกปลานิลลูกปลาหมอนะครับ เหยื่อเขียดนี่หลุดบ่อย แต่ถ้าเกิดเป็นพวกเหยื่อปลานี่โอกาสติดมีเยอะกว่าครับ เก็บครับผม ไปครับ ลุ้นกันต่อ สรุปครับทุกคน รอบนี้ก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวครับเพื่อนๆ นี่ครับ เหยื่อเราก็ยังอยู่เหมือนเดิม นี่ครับได้ทั้งหมดก็5 แต้มครับเพื่อนๆ ได้5 แต้ม แล้วก็ นี่ครับเก็บแล้วครับเก็บมาหมดแล้วหลังนี้เป็นหลังสุดท้ายครับเพื่อนๆโอ้ แต่โอเคครับก็ถือว่ายังหมานอยู่ครับเพื่อนๆ ลูกปลาสลิดโคตรเยอะเลยทุกคน คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยววันหน้าค่อยว่ากันใหม่ ไว้เจอกันใหม่ครับทุกคน วันหน้าไว้เจอกันใหม่วันหน้าครับเพื่อนๆวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ นี่ครับเขียดยังแข็งแรงอยู่เลยทุกคน โอ้ย วันนี้ฝนมันตกครับเพื่อนๆ ลื่นด้วย